ยี่สิบ อันดับพระปิดตาที่มีราคาชุดที่ 3 หนึ่ง พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูด จังหวัดนครปฐมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สอง พระปิดตาพิมพ์หยดน้ำหลวงปู่ภูวัดท่าล่อจังหวัดพิจิตรปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สาม พระปิดตาข้างอู่หลวงปู่ทองวัดราชโยธากรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สี่ พระปิดตาผงกระดูกผีวัดโพธาเตียนกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ห้า พระปิดตามหาอุดหลังยันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป หก พระปิดตาหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงคราม ราคาหลักหมื่นขึ้นไป เจ็ด พระปิดตาหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ราคาหลักพันขึ้นไป แปด พระปิดตาพระประหลัดผันวัดโบสถ์จังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยสาม ราคาหลักพันขึ้นไป เก้า พระปิดตาผงไพรสมุทรหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราคาหลักพันขึ้นไป สิบ พระปิดตาหลวงพ่อบวยวัดท่าลาดเหนือจังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ราคาหลักพันขึ้นไป สิบเอ็ด พระปิดตาพิมพ์เล็บเต่าอาจารย์เปิงวัดชินวนารามจังหวัดปทุมธานี ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบสอง พระปิดตาหลวงพ่อคำวัดแก้วบางพรมกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อย ห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบสาม พระปิดตาหลวงพ่อกล่อมวัดปากกระพีจังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบสี่ พระปิดตาหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ราคาหลักพันขึ้นไป สิบห้า พระปิดตาประหลัดพิสารหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ราคาหลักพันขึ้นไป สิบหก พระปิดตาท้องอุพ่อท่านเขียววัดหลงบนจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบเจ็ด พระปิดตาหัวโตอาจารย์หลายราชสิทธิ์วัดราชบำรุงจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อย ราคาหลักพันขึ้นไป สิบแปด พระปิดตาหลังยันนล้อมหลวงพ่อดิษวัดปากสระจังหวัดพัทลุงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบเก้า พระปิดตามหาลาภพระครูนนท์วัดนันทารามจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ยี่สิบ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ